สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลทุ่งใส อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินนะคะ แปลงนี้ 3 โฉนดนะคะ รวมพื้นที่ประมาณ 1 ไร่นะคะ ด้านหน้าติดถนนประมาณ 40 เมตร ลึก 40 นะคะ ไปด้านนี้ประมาณ 400 เมตร ก็จะเป็นทะเลนะคะ เป็นหาดทุ่งใสค่ะ ตรงไปตรงนี้นะคะ ประมาณ 400 เมตรนะคะ จะเจอถนน ซึ่งเชื่อมจาก อำเภอสิชลไปขนอม ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีไฟฟ้าประปาผ่านหน้าแปลงที่ดินแล้วนะคะ บริเวณซ้ายขวาของที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นแหล่งชุมชนมีคนอาศัยอยู่นะคะ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับสร้างเป็นที่อยู่อาศัยหรือ ทำธุรกิจประเภทพูลวิลล่า คาเฟ่ก็เหมาะนะคะ ผู้ที่มาดูที่ดินนะคะ หน้าที่ดินก็จะอยู่ตรงเสาไฟฟ้านะคะ แล้วก็ลึกมากก็จะตรง ท่อน้ำเนี่ยค่ะ ท่อน้ำสีฟ้าๆก็จะเป็นเขตของเรานะคะ ที่ดินแปลงนี้ติดถนนสาธารณประโยชน์ทั้งสองด้านนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ ฝากที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ